ใช้ปุ๋ยเกล็ดสูตร 13 0 46 ฉีด มันอายุ 4 เดือน โดยไม่ต้องผสมอีก สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการนะครับ ฉีดโดยที่ไม่ต้องผสมอีกนะครับผมใส่แบบสำเร็จไปเลยนะครับผมถ้าพี่น้องท่านใดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับใส่ปุ๋ยฉีด นะครับก็ใส่สูตร 13 0 46จังซี่นะครับ เข้ามาผสมฉีดได้เลยนะครับผมสำหรับมันนะครับอายุ4 เดือนขึ้นไปนะครับสำหรับมันอายุ 4 เดือนขึ้นไป ใช้ประมาณนะครับใช้ประมาณ 3 ช้อนแกงนะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับต่อน้ำ20 ลิตร ฉีดพ่นได้นะครับผม ถ้าเป็นพืชผักนะครับถ้าเป็นพืชผักเนี่ยเพิ่นจะฉีดทุก7ถึง10 วันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมันสำปะหลังของเฮาเนี่ยผสมแบบเข้มข้นนะครับ3ช้อนแกงเนี่ยนะครับผม ทุก 15 วันนะครับทุก 15 วันนะครับหรือทุก 10 มื้อนะครับพี่น้อง เฮาสามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับเฮ็ดให้มันลงหัวดีนะครับเฮาบ่ต้องไปผสมอีกนะครับพี่น้อง รู้สึกว่านะครับมัน แปลงนี้นะครับจะสูงนะครับจะสูงแล้วนะครับผม เนี่ยครับ ครบเวลาการฉีดแล้วนะครับผมจะพาพี่น้องเข้าฉีดอีกรอบนึงนะครับผม ครบ 15 วันนะครับผมจะเริ่มฉีดอีกนะครับมื้ออื่นก็จะเริ่มฉีดนะครับมาแนะนำพี่น้องก่อนว่าให้ใส่สูตร 13 0 46จังซี่นะครับ ฉีดเฮ็ดให้มันลงหัวดีนะครับฉีดทุก 15 วันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเฮาบ่ต้องไปผสม อีกนะครับเพราะว่าเป็นสูตรผสมมาแล้วนะครับสูตร 10 13 0 46 นะครับผม เฮาแค่ตักนะครับตวงนะครับเอาช้อนแกงเฮามาตวงนะครับ3ช้อนแกงต่อน้ำ20 ลิตร ตัวนี้นะครับผสมแบบเข้มข้นนะครับผสมแบบเข้มข้น แล้วก็นำมาฉีดใส่ทั้งใบนะครับหรือนะครับ โค่นเงา นะครับหรือโค่นเงา พี่น้องบ่ต้องไปผสม เอาแนวใดมาผสมอีก หรือพี่น้องจะ เอา 0060 มาผสมอีกจัก1ช้อนแกงสิก็ได้นะครับผมเพื่อว่าเฮ็ดให้ มันน่ะได้รับธาตุอาหารโพแทสเซียมดีนะครับเฮ็ดให้เพิ่มนะครับเพิ่มธาตุอาหารโพแทสเซียมตัวท้ายขึ้นมาอีกนะครับเติม 0060 ใส่อีก 1 ช้อนแกงก็ได้นะครับผม แล้ว ตัวหน้านะครับ 4600 นี่คือบ่ต้องไปเติมอีกแล้วนะครับเพราะว่ามี 13%นะครับมี 13%แล้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผมให้บำรุงต้นบำรุงใบไปพร้อมๆกันนะครับหลังจาก 4 เดือนไปแล้ว ถ้าพี่น้องอยากเติมปุ๋ย 0060 นะครับเข้าไปก็เติมเข้าไปอีกจัก1ช้อนแกงนะครับผม แบบว่าเฮ็ดให้มันเข้มข้นนะครับ ลงหัวดีนะครับตัวว่าสูตรนี้นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าต้องไปผสมอีกก็ได้นะครับ ฉีดย่างหน่อยๆนะครับทุก15วันนะครับ บำรุงหัวนะครับบำรุงหัวมัน นะครับเขาเน้นบำรุงหัวมันหลังจาก4เดือนไปแล้วนะครับผมบ่ต้องไปคืนอิหยังหลายนะครับหลังจากนั้นก็คือบำรุงหัวมันเลยนะครับใส่ปุ๋ยเกล็ดตัวนี้ไปเลยนะครับหรือว่าสูตรแข็งก็นี่ก็ได้นะครับผมมีหลายๆสูตรที่พี่น้องเรียกใส่แล้วแต่พี่น้องจะเรียกนะครับผมแต่ว่าเขาเน้นตัวท้ายเป็นหลัก เน้นตัวท้ายคือโพแทสเซียมเป็นหลักนะครับพี่น้อง มื้อนี้กะ บ่มีหยังหลายนะครับผมกะมาแนะนำให้ใส่นะครับปุ๋ยเกล็ดสูตรต่างๆนะครับที่เป็นสูตรสำเร็จแล้วเฮาบ่ต้องมาผสมอีกก็ได้นะครับถ้าพี่น้องบ่เก่งในการผสมปุ๋ยนะครับก็ซื้อเป็นสูตรสำเร็จก็ได้นะครับเสาะหาเบิ่งนะครับผมเพราะว่าทางเฮานี่บ่มีขายพี่น้องบางท่านคอมเมนต์เข้ามาว่ามีขายบ่ราคาเท่าใดบ่มีนะครับผมบ่ได้ขายนะครับผมก็ เป็น แค่แนวทางที่มาแนะนำให้พี่น้องนะครับผมจะเน้นเป็นตัวถ่ายเป็นหลักนะครับพี่น้อง พื้นที่ของพี่น้องมีสูตรใดตัวใดนะครับใกล้เคียงกันก็สามารถนำมาใส่ได้นะครับผมนำมาฉีดได้นำมาผสมได้นะครับอย่างหน่อยๆก็เติมเข้าไปจัก3ช้อนแกงนะครับ3ช้อนแกงหรือจะเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปอีกซื้อปุ๋ยเกต0060มาผสมใส่อีก1ช้อนแกงก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับพี่น้องครับผมคลิปนี้นะครับผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ